สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันแล้วกับผม F P S เวอร์ชันในเกม K O F AllStar X Defender หกอ้าวอลังการสร้าง อ่าก็มาถึงคราวได้สุ่มไหมนะยี่สิบวันโอ้ยผมนี่ พอได้สุ่มไปเล่นครับ นานเลยแหละ เออ อันนี้ก็มีกานีวันนะ อ่า ตรงเนี้ยมันรับ อ่าเศษของ อ่าจิมมี่นะ ได้ถึงสี่เศษป่ะหนึ่งสอง หนึ่งสอง สามสี่เออ สี่เศษแล้วก็ไปหาอีกตรงไหน ผมก็มาทำคลิปรายการตรงเนี้ยค่อยคุยแต่ว่ามันรู้สึกว่า ตอนนี้มันจะปั้นได้อีก ปั้นได้แค่สี่ดาวนะ เออแล้วก็ตรงนี้นี้ได้อยู่ได้เปลี่ยนเออ ตรงนู้นมันได้ได้ตรงนี้เมื่อไหร่แป๊บนึง อ่าคานิวันคานิวันหนึ่งสอง สามสี่ อ่าแล้วก็จุดได้เปลี่ยน อ่าห้านะ ก็มันทำได้แค่ประมาณเอ่อสี่ดาวนะตอนนี้สี่ดาว แต่น่าจะมีกิจกรรมหาได้อีกสองเมมนะจะได้ห้าดาว รู้สึกว่าตัวนี้ น่าจะเป็นตัวแจกนะสำหรับอ่าจิมมี่นะ เนี่ยตัวแจกใส่หมัดหมัดม่วง โอ้ยหมัดเมา <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่ จะเป็นพวกคานิวันนะคานิวันกฎกติกาก็ไปสู่เมานะตั้ง volume หนึ่ง volume สองสุ่มได้เยอะก็ได้ยิ่งดีนะผมคงหมดพอดีฮะแปดหมื่นบาทแปดหมื่นกว่านะ หมดแน่ฮะ และอีกอย่างนะเอ่อตรงเนี้ย เนี่ยจะมี login ใช่ไหม login รับของจิมมี่เลยอ่ะ จิมจิมมี่เออจิมมี่จิมมี่จิมมี่นะจิมมี่โชว์ก็ไปรับเขาได้นะจากกิจกรรม login นะ login อ่าชื่อ อ่าเนี่ยนะเนี่ย login ชัว อ่า แล้วก็ออกก่อนก็ตรงเนี้ย อ่าเนี่ยนะ รับกล่องเนี้ยอืมกล่องสุ่มพิเศษ combo เนี่ยอย่าลืมไปใส่อีเมลที่ว่าเรา login ไว้นะที่ว่าเราลงทะเบียนไว้อะอย่าลืมนะเอออย่าลืมเลยว่าได้ใครลืมผมมีทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างนะว่าไปใส่ยังไงนะเออน่าจะรู้ก็ได้แหละเออน่าจะไม่สับสนเยอะหรอกงั้นผมมารับก่อนเลย เออช่างมันเกินก็ไม่เป็นปัญหา ไปชนะของฉันชน ชนแก้วหรือเปล่าวะ อืมชนะของฉันชนชนแก้วหรือเปล่าอ่าตัวแรกที่ได้มาไม่ต้องซูมไม่ต้องซูม อ่าไปครับไปสุ่มมาเลย ไอ้ คนตีผมเกลียดตีมันอ่ะมันตีมันชี้หน้าผมอ่ะชื่ออะไรนะนี่อะไรนะ อ่าฮันจูริเออฮันจูริ ตีมชี้หน้าน้องแมวเปิดน้องแมว อันนี้ผมไม่อยากจะสุ่มไม่หมด ไม่อยากทุ่มกับตู้นี้นะคือผมเห็นคร่าวๆนะไม่แน่ใจใช่หรือเปล่าแต่ว่ารู้สึกว่าตู้สองของเคนกับหมายเลขสิบเจ็ดเอ้ยไม่ใช่หมายเลขสิบเจ็ด อ่าเคนกับเคมมี่เออเคมมี่รู้สึกว่าจะเป็นสายหมัดทั้งคู่นะเคมมี่จะเป็นอ่า หมัดแดงนะ ส่วนอ่าเคนจะเป็นหมัดทองนะที่ผมเห็นนะน่าจะตามไม่ขวาดเลยเออผมเลยว่าเออ และสองนางนี้สองตัวนี้เป็นอ่าสีเกาะทองม่วง แล้วก็ balance เอ้ย สีเกาะสีทองแล้วก็สี balance สีม่วงก็เลยว่ากะยังยังไว้ก่อน คือกะปั้นตู้นู้นเพราะว่ามันหายากนะสายหมัดรวมกันสองตู้เพราะว่าถ้าเราสุ่มไปอ่ะถ้าเราได้ตัวไหนห้าดาวก่อนแล้วก็เก่งเลยฮะเชื่อสายหมัดอ่ะ แต่ไม่ใช่ว่าไม่สุ่มนะก็อยากสุ่มอยู่ อันนี้ผมมีแยกอยู่ใช่ไหมอันนี้ก็ใช้ก่อน ได้สามสิบใบว้าว โอ้มันมารวมกันใช่ไหม เออก็มานี่ก่อนวัดดวงวัดเกลือกันก่อน ชึก นี่อะไรมากอันนี้ลัคกี้จัง <laughs> ขอให้มาเออตัวดีจริงๆอ่ะ เออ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  เออช่างมันโจ อืม ไป สมมติตัวตั้งกัดอะวัดดวงก่อน เออคือที่ผมเล็งอ่ะผมเล็งสีน้ำเงินนะแต่สีน้ำเงินนี่นางเทมมี่ก็ไปอยู่สายเปนะ <laughs> เดี๋ยวก็พาไปดู อ่าสายเปเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวออกก่อนแล้วกัน ไม่ต้องรีบสุ่มหรอกมันตั้งยี่สิบวัน มันตั้งยี่สิบวันไม่ต้องรีบสุ่มหรอกอืมไหนฮะร้านค้า ร้านค้ากลับแต่ไม่รับร้านค้ารับแต่ไม่ขับ อ่าเนี่ยเออ <laughs> ราคามัน
任務を遂行する。
ดู คือมันเหมือนกับซื้ออัพของฝันไปเรื่อยๆอ่ะตามเกรดที่ยิ่งเยอะยิ่งแพงยิ่งดีอ่ะประมาณเนี้ยอืมรับเนี่ยเจ็ดพันใช่ไหมเจ็ดเออเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เก้าสิบพีอ่ะเออ เนี่ยอันนี้สำหรับรับหนึ่งพันหนึ่งร้อย เออหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบพีอ่ะ เออ <laughs> คนจนมีสิทธิ์ไหมครับคนจนมีสิทธิ์ไหมคะจักรยานไม่มีกูมีแต่กระบะขับโอ้ย คนจนไม่มีสิทธิ์ <laughs> ไม่รู้ว่าก็จะวัดดวงกันถึงเกตเมื่อไหร่นะซื้อเอาเติมเอาอ่ะโอ้ยคนมีตังยัดไปยัดมาครับ กว่าจะได้เห็นก้นน้องเขา <laughs> เอ้ยไม่เอาเอาตัวนี้ธรรมดาดีกว่า เรามันสายจนอยู่แล้ว ก่อนว่าจะจะเติมไอ้ พาร์ทคานิวันรอบก่อนที่ว่าสามร้อยกว่าบาทผมก็ไม่ได้เติมนะ มันจนจริงๆอ่ะ ชิมาสุ่มสองก่อน มดขึ้นโทรศัพท์มันหวานเยิ้ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาจริงเหรอ เฮ้ย
音速の拳を見せてやる。
จะโชว์โบจิชิคุบุ
悪くないな。
โอ้ย บอกว่าคนจนนี่มันมาจังเลย กิวนะผมเรียกกิวไกลไม่รู้ช่างแม่งเรียกกิวไว้ก่อนนะเออไกลก็แล้วกันเอา อู้มันมาที่ผมตัวนะสองใบอ่ะผมคือผมจะตัดให้เหลือเส้เหลือหลักสิบไงมันจะสุ่มง่าย จริง ไม่ตัดให้เหลือสี่สิบแล้วมันจะสุ่มง่าย ผมไม่รู้มันจะออกมาอย่างนี้อ่ะสองใบมันก็ออกจะมันจะแตกอ่ะเออนี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดเออ อะไรวะไอตัวนี้มันนับคานิวันไหมวะผมอยากรู้ผมค่อยไปดูจ้ะ แต่ยังก็ต้องใช้ตั๋วสี่พันอยู่ดีแหละเอออืมอันนี้ผมตัดไปหนึ่งตัว จะไม่สุ่มแม่งแล้ว อืม ผมรอตู้สองอ่ะเอาจริง เอออืมอืม เออ เฮ้ยห้าดาว <laughs> ไปมามาการ์ดมากกว่าตัวแล้วมาการ์ดมากตัวการ์ดมากกว่าเออถูกแล้วไอ้การ์ดตัวมากกว่าการ์ด ไอ้เออช่างมันปวดหัวแล้วเนี่ย เมื่อกี้การ์ดแล้วใช่ไหมนี่การ์ดนี่ fighter เออ <laughs> ลวนเลย มันจะสลับกันอันไหนมากกว่าจะขึ้นก่อนอันไหนมากกว่าจะขึ้นหลังเออ ไอ้ส่วนเยอะๆอย่างเงี้ยไม่ออกหรอก แง่ไหม แง่ไหม นี่ก็ขาดแต่ใครนะ ขาดแต่ใครนะ ยูริหรือเปล่า อันอันอันจุริเออขาดแต่อันจุริ สามสิบเท่าแล้วมา มาเป็นดวงดีขนาดนี้ <laughs> เออ คือไม่ใช่ตู้หนึ่งมันไม่ดีแต่ผมดู skill แล้วฮันจูริมันอ่อนอะ skill อะมันกับมันกับคิมอะเออ ไม่จะพูดยังไงเหมือนกัน ก็ล้างตู้ไปล้างตู้มาได้น้องก็สามดาวอะมันไม่คุ้มนะได้สายกรอบสีทองของไกลดีกว่านะ เออ เนี่ย เหลือยี่สิบใบ fighter เหลือเชื่อ ว่าเขาจะชอบร้องเพลงวะ ไก่ แตกเฉย ฮะ ฮะอย่าซ้ำนะ อย่าซ้ำนะ
音速の拳を見せてやる。
เวอร์หนึ่งดาวได้มาแล้ว
悪くないな。
เออได้อยู่ เออ
あの赤毛野郎は
ตัวแดงนั่นจะข้ามไม่ได้
刹那の勝負を決めるのは強い信念だ。
ไม่รู้ใครมัน อ๋อ ถ้าตัวก็ไม่ว่าเป็นตัวแล้วเป็นอะไรก็จะได้คานิวันโอเคจ้ะแต่ต้องได้ตัว Street Fighter นะบอกไว้ก่อนต้องเป็น Street Fighter นี่แต่การ์ดอ่าเออสุดท้ายแล้วอืม อ่ะ รู้สึกการ์ดจะดวงแดกนะ เดี๋ยวสี่พันมันจะไปอัดก่อน เออ ไม่แดงเว้ย ลุงมากก็ได้ ไม่มีเลย โอ้ ตัวแดกดีพอเป็นริวมันแดกแตกเฉยไหมเป็นเคล็ดลับนะ เอาตัวพวกที่เกี่ยวกับ Street Fighter มามันจะโอเคนะ อืมอืม เนี่ยวะ อืม อืมค้างกระตุก ไม่เกี่ยวใช่ไหม ลองอันจูริไม่ออกเนาะ เราต้องใช้รูบี้ถึงจะออก มาสุดท้ายแล้วอืม เออเว้ยได้ <laughs> ได้สามดาวได้หนึ่งดาวเฉย ตัวนะ อืมอืม อืม ลุงมากก็ได้ เป้ง เฮ้ย หมดยังหมดแล้ว โอเค อืม อืม อืมไม่มีอะไรนี่ อ่า มาแตกก็แตกเนี่ยไปแตกเลย อืมตัวไฟเตอร์ อ่า อันนี้มันมีเรท บี เอส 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 ด้วยนะอ่าใครที่ว่าดวงซวยก็รับไป <laughs> เอออันนี้ก็ ถ้าผมอยากได้ไอ้เนี่ยผมผมขาดแต่น้องนั่นคนเดียวอ่ะอืม เนี่ย อ่า ยูริแบบไม่ใช่ไหม จำไม่ได้แล้ว ก็ไปดู อ่าเนี่ยครับอันนี้ใบเดียวอ่ะแล้วก็ นี่เป็นตัว ถ้าผมเลือกผมอยากได้ดิวก่อนสักหนึ่งสักหนึ่งหนึ่งชิ้นอ่ะอันนี้ยังไม่มีใช่ไหมเลือกอันนี้ก่อนนะไกลคลาสสิกแล้วก็ก็มาเอาริวนะ เออเอาริวเพราะว่าผมริวขาดชิ้นเดียวแล้วจะได้ห้าดาว อืม ดูไหนวะ กิจกรรมอันนี้อ่ะนี่ใช่ไหม อ่ะ ฮันจูรินะ ฮันจูรินะนี่นะน้องนี่นะน้องตีนเนี่ยน้องส้นตีนเนี่ย <laughs> น้องปลายตีนด้วยกัน ชี้หน้าเลยอ่ะน้องมาอย่างนี้หยาบคายไม่ชอบน้องไม่ชอบอืมแดง อืมไม่ อืม อืมอืม สลิปสกิปอะไรกัน มันฟรีอ่ะ อืม อืม เดี๋ยวสุ่มสักห้าครั้งแล้วกันที่จริงมันได้สี่ครั้งแหละ ช้าๆได้ตีนเล่มงาม ช้าๆได้เท้าเล่มงาม ไม่ไม่ต้องไม่ต้องมาไม่ต้องมามานั้นนะ เดี๋ยว บี เอส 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 แตกมาอีก ซวยเลย ฮันยูริ ฮันยูริ ผมแห้งแรงน้อย เออ อืมครั้งที่สองใช่ไหมนี่ <laughs> ลืมนับ ดูรูบี้ก็รู้ ได้เสียวประจำเลย อืม เอออีกสองครั้ง อ่ะอันนี้ครั้งที่ครั้งที่สี่เออครั้งที่สี่ มัวจริง อ่าสองตัวนี้ด้วยกัน อืม พอมันแดงผมหัวใจเต้นเต้น เปลว เปลว โอเค อ่ะครั้งสุดท้ายนะ สุดท้ายแล้วอันยูริออกไม่ออก อืม อืม เฮ้ย ฮันยูริ ฮันยูริขอฮันยูริ ฮันยูริขอ สุดท้ายฮันยูริ ฮันยูริ
ここは私に。
ไม่เอาไกล
音速の拳を見せてやる。
อีกเลย
悪くないな。
น่าจะล้างตู้จริงฮันยูริเนี่ย พองั้นพอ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  พอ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  ไม่อยากไปหนักกว่านี้อย่าเก็บไว้สำหรับตู้สอง แล้วก็มาเก็บฮันยูริคนตัวนึงก็หรือหรือไม่ก็ หรือไม่ก็ทำไกลสามดาวก็คือจบนะอ่าจบแล้วจริง เออเอออันนี้วัน อ่านี่ใช่ไหม ต้องใช้กี่รูบี้วะ <laughs> ถึงจะได้ครบหนึ่งหมื่นเนี่ย เอ่ออันนี้เนี่ยไม่ใช่ นี่ อย่าลืมมารับหลอดนี้นะใครที่ปั้นสลับกิจกรรมก่อนอ่ะอันนี้ที่ผมขาด จุลีเออสมอง จุลีผมขาดกัดจุลีอยู่ตัวเดียวอ่ากัดตามไม่ตาย อันนี้มารับกันได้นะ ห้าดาวได้นี่ด้วยเหรอ ใส่เยอะแล้วเนี่ยกัดดาวเนี่ยพวกนี้ เคนนี้ อืม อาคุมะอาคุมะผมครบแล้วรู้สึกผมทำไปแล้วอาคุมะนะ เออนี่ก็รับโอเค มารับที่ตัวเลย ครับดีกว่าเสียเวลาตัดคลิปคลิปมันยาว อ่าครับยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเพื่อกำลังใจช่องผม จบนี้ก็จากลาก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายขอตัวไปปั้นไก่ก่อนนะครับสองดาวได้เว้ย